ไอ้นี่มัน อ๋อหมามันนั่นมาไอ้เคยเห็นไอ้เคยเห็นมันใช่ไหม ไอ้ตัวนี้มา
อืมอืมตอนแรกไอ้ไม่ได้สังเกต แต่พอ
ไอ้นี่
อะไรมันดมสักอย่างเออมันได้กลิ่น ก็เห็นมัน นี่คือลูกหมาที่จะแจกให้คนอื่น
จะเขา จะไปรับเลี้ยงไม่ใช่เจก
ใช่
เขาขอไป
พูดผิดพูดผิดเขาจะขอ
ขอไปรับเลี้ยง
ขอไปรับเลี้ยงโอเค
สามตัว
สามตัว ไหนขอดูหน่อยสิ นี่ตัวผู้ใช่ปะ นี่เป็นตัวผู้ อันนี้ล่ะ ตัวผู้ตัวเมีย นี่ล่ะ ทำไมท้องมันอ่อนจังเลย นึกว่ามันกินข้าวแล้วมันก็แน่นๆ
แล้วไอ้ก็ยกขึ้นมาถ่ายดีๆเลย ตัวผู้ตัวเมียถ่ายดีๆเลย นี่ มันร้อน
เออตัวเมียสองตัว ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวผู้ตัวนี้